ถ้าไม่อร่อยโกรธนะเนี่ย ทำไมมันเล็กขนาดนี้ ฉันเพิ่งรู้ว่าร้านคุกกี้ร้านนั้นใน TikTok มีดูไบช็อกโกแลตด้วยนะคะ คือปกติมันไม่มีในตะกร้านะคะ แบบมันขึ้นหมดตลอด แบบราคาชิ้นหนึ่งไม่กี่บาท ชิ้นละ ชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ สั่งมาสองชิ้น เธอมันเล็กจิ๋วจริง ดูนี่ แบบ เจ็ดสิบบาทต่อชิ้นอะแต่ไม่แน่ใจว่าตอนกดในแอปได้ถูกกว่านี้หรือเปล่า แต่ก็รู้สึกว่า เล็กจิ๋วมาก ดูแบบเล็ก อ่ะ ลอง ร้านที่ลองมาทั้งหมดอะ รู้สึกว่า มันโดน dark choc กลบนะคะ แต่อันนี้เหมือนไม่ใช่ dark choc นะ แบบไม่ค่อยได้พิสตาชิโอเท่าไหร่ อืม อืม หวานมาก อันนี้เป็น milk chocolate นะคะ คือตอนนี้ไม่ได้รสพิสตาชิโออะไรใดแต่แบบรู้ว่าหวานมาก นี่คือหวานมากหวานมาก ตอนนี้คือ ก็ ได้รสของแบบ เนยเส้นกรอบดีนะคะ รสของเนยรสของแบบ ความเค็มๆมันๆของถั่ว ได้กลิ่นพิสตาชิโอแบบอ่อนๆนิดนึง แต่พอกินกับช็อกโกแลตคือแบบคือฉันรู้สึกว่าพอช็อกโกแลตมัน อันนี้คือแบบ มันเป็น milk chocolate ที่หวานมาก มัน ทำให้ประสาทรับรสเราแบบไปทางนั้นมากกว่าแบบมันก็เลยแอบกลบ การรับรู้รสของพิสตาชิโอก็เลยแบบบอกไม่ถูกว่ามันอ่อนจริงๆหรือว่า อร่อยนะ แต่แอบโดนช็อกโกแลตกลบ คือฉันรู้สึกว่าหลังจากที่ฉันลองกินมาหลายร้านละ มันหาร้านที่ พิสตาชิโออ่ะจะไม่โดนกลบยากเว้ย สำหรับชิ้นเท่านี้ในราคาเท่านี้ ฉันว่าแอบแพงไป รู้สึกตื่นอะหวานมาก แต่ถ้าใครชอบหวานๆอาจจะชอบมัน แต่ฉันรู้สึกว่า พอมันเป็นอย่างเงี้ย มันก็เหมือนจะมีความเค็มๆมันๆมาตัดแต่ด้วยความที่มันหวานมากเกินไปอะไรเงี้ย ฉันก็เลยไม่ค่อยจอย แต่คนที่ชอบหวานอาจจะชอบ แล้วก็ราคาแรงอยู่สำหรับไซส์เท่านี้นะคะ คือ ของ Johnny Candy อ่ะมันเป็นบาร์หนึ่งสองร้อยห้าสิบซึ่งฉันรู้สึกว่าพอมาในราคาแบบเพิ่มไปอีกอ่ะร้อยหนึ่งร้อยสิบบาทย้ายเป็นบาร์งั้นก็โอเคแล้ว อย่างหรือแบบอย่างของเอมี่อ่ะ มันเป็นแบบบาร์บางๆนะคะ แต่มันก็แบบชิ้นขนาดมันดูแบบเออสมราคาสามร้อยห้าสิบของนางอะไรเงี้ย ตอนนี้ว่าจะลองอีกร้านหนึ่งก็คือ Old School Brownie นะคะ อยากลองตัว Horlicks แต่ว่าอื่นใดๆก็คืออาจจะไม่ลองแล้ว ถ้าเจอร้านถูกๆที่แบบไม่เกินสามร้อยอาจจะลอง แต่ว่าตัวแพงๆไม่ค่อยอยากลองบ่อยเพราะกลัวแบบเฉยๆ อย่างแบบ The Rolling Pin ฉันรู้สึกว่าฉันดูแล้วแบบ เฉยๆ เพราะว่า dark choc ก็รู้สึกว่ามันจะกลบ แล้วแบบ milk choc ก็แบบไม่ชอบกินอีก แล้วก็ดูรีวิวหลายๆที่คนก็บอกว่าเออมันค่อยเฉยแล้ว Rolling Pin ค่อนข้างราคาสูงสำหรับฉัน ฉันก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าจะกินราคาที่มันเกินห้าร้อยอ่ะขอลองแค่ Old School Brownie ละกัน เพราะมีคนบอกว่า Horlicks อร่อย Horlicks อร่อย Horlicks อร่อย แล้ว ถ้ามีโอกาสคือความจริงอยากลอง original นะ แต่ว่า original ที่แบบคนหิ้วมาขายคือเขา up ราคาไปแบบ พันสองพันสามซึ่งของจริงน่าจะแบบประมาณเจ็ดร้อยฉันก็เลยแบบอืมเราจะกินช็อกโกแลตราคาเป็นพันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะก็เลยหากินแค่แบบอันในไทยกับเกาหลี เกาหลีเนี่ยเพิ่งลองไปอันเดียวนะคะ แต่ว่าก็เห็นอยู่ว่ามันมีหลายเจ้าออกมา ก็เลยว่าจะลองในอนาคตข้างหน้าถ้ามีโอกาส อันที่ซื้อมาของลอตไม่ใช่ของลอตเต้ดิของอันที่เคยลงรีวิวไปอ่ะ ฉันซื้อมาสองกล่องไว้ตอนนั้น ตอนนี้ยังแบบกล่องที่สองยังกินไม่หมดเลย เพราะแบบ ไม่ joy อ่ะ เส้นมันแบบเส้นมันแข็ง นะคะ มันก็จะเป็นแบบแบบ ช็อกโกแลตนิ่มๆมูสๆหน่อย อยู่ข้างบนค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็นเพราะแบบข้างบนมันหนาหน่อยอ่ะ พอกัดไปคำแรกมันจะหวานเลย แล้วเนี่ยคือมันต้องบีบถ้วยเพื่อออกมาค่ะ เอาแบบ ถ้วยวุ้นอ่ะ อืมอืมหวาน เอาจริง อันนี้หวานไปสำหรับฉัน แต่ของร้านอันเนี้ย ฉันชอบคุกกี้เขามากอะ คือมันก็มีคุกกี้ที่รู้สึกว่าหวานไป แต่ส่วนมากก็รู้สึกว่าโอเค เวลาอยากกินของหวาน แล้วก็ส่วนมากก็จะสั่งรสที่ไม่หวานมาก แต่อันนี้คือแบบเออหวานไปอะ